Hot Star ญิ๋งญิ๋ง ศรุชาหายป่วยโควิดผลเอ็กซเรย์ปอดปกติหมอให้กลับบ้าน ดาราสาวญิ๋งญิ๋ง ศรุชาโพสต์ข้อความประกาศข่าวดีกับแฟนๆในอินสตาแกรมส่วนตัวหายป่วยโควิดหมออนุญาตให้กลับบ้านได้หลังผลเอ็กซเรย์ปอดรอบสามปกติไม่มีไข้และยังส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนักรวมถึงคนไทยทุกคนให้ผ่านวิกฤตโควิดในรอบสามนี้ด้วย โดยญิ๋งญิ๋งเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ เจ็ด เมษายน เนื่องจากไปร่วมกิจกรรมที่สนามพีระเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี และในกิจกรรมนั้นได้มีผู้ติดเชื้อเข้าร่วมงานดังกล่าวด้วย ซึ่งผลตรวจออกมาเป็นบวกคือพบเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน รวมตั้งแต่วันตรวจหาเชื้อจนวันที่รักษาตัวจนหายเป็นปกติทั้งหมด สิบเก้า วัน โดยเจ้าตัวได้เผยว่า ตอนนี้หญิงหายเป็นปกติแล้วค่ะ คุณหมอให้กลับบ้านได้ หลังจากเอ็กซเรย์ปอดครั้งที่สามออกมาเป็นปกติ ออกซิเจนในร่างกายปกติ ความดันปกติ และไม่มีไข้ ขอบคุณคุณหมอและพี่ๆพยาบาลทุกท่านนะคะ และขอบคุณโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ พกสเปรย์แอลกอฮอล์ ใส่แมสตลอดเวลาที่ออกไปข้างนอก นอนโรงพยาบาลไม่สนุกเลย ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
Hot Star.